จุดสี่เสาดึงให้ดังก๊อก นะครับถ้าเสียงดังแก๊กแบบนี้ใช้ได้ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวจะดึงให้ดู นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่นอนสบายๆเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับ โอ้ยสะดุด <laughs> สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ลุงพลจะมารีวิวสอนกางเต็นท์ Vidalido Instant Size L ที่อยู่ด้านหลังลุงพลเนี่ยครับ เต็นท์นี้อยู่กับลุงพลมาแล้ว สาม ปีนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยครับ คนเดียวก็กางได้ กางง่ายแน่นอน เริ่มกันเลยครับ รายละเอียดเต็นท์คร่าวๆ ตามที่ลุงพลขึ้นให้เลยครับทุกคน เต็นท์จะมี สอง ไซส์ ไซส์ L และ เอ็กซ์ แอล เต็นท์จะมี สอง สีตามในรูปเลยครับ ใน หนึ่ง ชุดประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ จะมี tarp นะครับหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเต็นท์ครับ แล้วก็เสาสองต้น เชือกจะมีมาให้อยู่หกเส้นนะครับ แต่ลุงพลทำหายไปเส้นหนึ่ง อันนี้เอามาเพิ่ม สมอบกสิบหกอันครับลุงพลทำหายไปหนึ่งอัน อันนี้เอามาเพิ่มครับ โอเค และนี่คือทั้งหมดของอุปกรณ์เต็นท์ Vidalido Instant Size L ครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกกาง ground sheet ก่อนเลยนะครับ ground sheet นี้ลุงพลซื้อมาเพิ่มนะ มันไม่ได้มากับชุดเซตของเขานะครับ ground sheet นี่ก็สำคัญมากทุกคน เอาไว้ กางเพื่อ save พื้นของเต็นท์นะครับผม ก็จะ คอยป้องกันไม่ให้พื้นเต็นท์ ของเรามันฉีกขาดนะครับ ประโยชน์ของ ground sheet นะครับผม ground sheet นี้ลุงพลซื้อมาเนี่ย ขนาดอยู่ที่ สาม เมตรคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ มันจะกางได้พอดีกับขนาดของไซส์ Vidalido Instant Size L เลยครับ เมื่อกาง ground sheet เสร็จแล้วนะ ก็ เริ่มเลยครับ เอาเต็นท์มาเลย คนเดียวก็กางได้ กางง่ายครับผม นี่ครับ อ่ะ step ต่อไป เราก็มาคลายตัวนี้เลยครับ มันจะเป็นกึ่ง อัตโนมัตินะครับทุกคน ตัวนี้มันจะมีเสาอยู่สี่เสาครับ เราทิ้ง ลงมาเลยครับผม แล้วก็แค่ดึงนะ ดึงขึ้นมาก่อนครับ เนี่ยครับ ดึงขึ้นมาก่อน ดึงให้ครบ ทั้งสี่ก่อนนะทุกคน เนี่ยครับ มันจะเป็นคลิปล็อกของมัน ถ้าดึงให้ตรงทางนะ ไม่มีทางหักครับผม แต่ขอให้ดึงให้ตรงทางนะ <laughs> ดึงผิดอาจจะ ทำให้จุดเนี้ยมันเบี้ยวได้ อ่า แล้วก็ขยื่นมานิดนึงครับผม เก็บนิดนึงครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว มาดูนี้ครับ คลิปล็อกสีส้มตรงนี้ มีสี่จุด สี่เสาดึงให้ดังก๊อก นะครับ ถ้าเสียงดังแก๊กแบบนี้ใช้ได้ โอเค ไป นี่ครับ อ่า ปึ๊บ เนี่ยครับ แก๊กแบบนี้ สี่เสา ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อขึ้นโครงเต็นท์เสร็จแล้วนะทุกคนสมอบกสี่ชิ้นตอกจุดนี้เลยครับ ส่วนกาวชีทที่มันยับยับเดี๋ยวค่อยจัดทีเดียวก็ได้นะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ สมอบก ไม่ใช่เข้าตรงนี้นะ ถ้าเข้าตรงนี้ แตกครับทุกคนสมอบก ต้องเข้าตรงเชือกนี้นะทุกคน เนี่ยครับ แล้วก็ ตั้งไว้สักประมาณ สี่สิบห้า องศา ตอกให้จมดินเลยครับ ให้เหมือนกันทั้งสี่จุด จุดที่สองนะครับ ตั้งไว้ สี่สิบห้า องศาดึงให้ตึงนะทุกคนนะครับดึงให้ตึงครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกาวชีทได้ครับไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหา นะครับ ตอกให้จมดินไป จุดที่สาม เนี่ยครับดึงให้ตึงครับดึงให้ตึงเหมือนเดิม เข้าเชือกนะทุกคนไม่ได้เข้าตรงนี้ถ้าเข้าตรงนี้แตกนะ เนี่ยครับตอก ตอกให้จมดิน สมอบกที่มากับเต็นท์อ่ะมันค่อนข้างอ่อนนะ ถ้าจะเอาอยู่ต้องซื้อใหม่ครับ แข็งๆหน่อย โอเคเนี่ยครับ เมื่อขึ้นโครงและตอกสมอบกสี่จุดเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปคือการ กาง tarp ครับ ที่การกาง tarp นะทุกคนมันจะมี จุดสำคัญอยู่ จุดนี้ครับ เนี่ยครับมันจะมีหัวอยู่ตรงนี้นะ หัวของ บนสุดแล้วก็ขี้ออกมาเลยครับ นี่ นี่ครับ ตัวหนังสือ ที่สกรีน Vidalido เนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะทุกคน มันจะมี trick อยู่นิดนึงนะทุกคนตัวด้านหน้าของ tarp เนี่ยดูอันไหนคือด้านหน้านะครับตัวซิปของ tarp เนี่ย ด้านหน้ามันจะมีตัวนี้ มันจะมีลิ้นบังแดด นะครับให้เอาตัวนี้ไว้ข้างหน้านะครับมาเริ่มกันเลย ก็แล้วแต่ถนัดเลยครับลุงพลจะใช้ข้อแบบนี้นะ ฟึบนี่ครับ โอ้ยสะดุด <laughs> เนี่ยครับใช้ข้อแบบนี้ ค่อยดึงมาก็ได้ ดึงลงมาก่อนครับเดี๋ยวค่อยจัด เนี่ยครับที่ลุงพลบอกตอนแรก ถ้าด้านหน้า ด้านหน้าของเต็นท์เนี่ย มันจะมีตัวนี้นะครับให้เอาอันเนี้ยไว้ด้านหน้า ตรงกับ ตัวโลโก้ตัวนี้ครับผมมันจะได้ดูสวยหน่อย <laughs> โอเค โอเคครับเมื่อเราขึ้น tarp เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่คลิปล็อกเลยครับ นี่ใส่คลิปล็อก คลิปล็อกก็จะอยู่อันนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวค่อยมาจัดความเรียบร้อย คลิปล็อกก็จะมีสี่จุดเหมือนกันครับ นี่เลยนี่นะครับ ปึ๊บนี่ครับ จุดที่สาม จุดที่สี่ เรียบร้อยครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้พันกับตัวโครงครับนี่ จุดนี้ ตัวนี้ครับมันจะเป็นหนามเตยนะครับ ก็ แปะตรงนี้สี่จุดนะครับโอเคเพื่อเพิ่มความแข็งแรง เหมือนกันครับจุดนี้ นี่ สี่จุด เพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ ก็พลิกหนามเตยเข้าไป จุดนี้มันจะช่วยยึด ทาร์ป กับโครงเต็นท์ โอเค ก็ สี่จุด โอ้ อ่ะประมาณนี้ครับผม อ่ะจุดสุดท้าย อ่านี่จุดสุดท้ายเรียบร้อยครับ โอเคครับเสร็จ step กาง tarp เรียบร้อยแล้วเตรียมสมอบกไว้อีกหกจุดเลยครับ มาตอกสมอบกกันครับ step แรก อันนี้จะเป็นที่บังหน้าเต็นท์นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ ไม่ต้องตอกก็ได้นะเพราะดินมันนุ่ม อ่านี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ส่วนด้านข้างตัวนี้นี่ครับ ก็ นี่เลยโอเค ตัวที่สี่ครับ นี่ครับ ตัวที่ห้า ตัวที่หกเรียบร้อยครับ โอเคครับตอกสมอบกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาตั้งเสาค้ำหน้าเต็นท์กันครับผม ตัวที่แถมมาให้ในชุดเซตนะครับ เสาเนี่ยจะสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนครับ จะมีมาให้สองอันครับผม ก็ มานี้เลยครับ ส่วนเชือก <laughs> คนก็จะผูก ประมาณนี้ นี่ครับ ฟึบ เราก็ตั้งไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยมา จัดความเรียบร้อยครับ เอาให้ขึ้นโครงไว้ก่อนทุกคนนี่ครับ ก็ ฟึบ นี่ โอเค เรียบร้อย ลุงพลไม่ได้ตอกให้มัน แน่นหนามากนะ เพราะว่า <laughs> คลิปนี้มารีวิววิธีการสอนเท่านั้นครับ ก็เอาขึ้นโครงให้ทุกคนได้ เห็นนะครับ เสร็จแล้ว อ่ะเนี่ยครับทุกคน ตัวด้านหน้าที่เป็นลิ้นตรงนี้ตัวบังแดด นะครับ เราจะ ขึงก็ได้ หรือว่าจะพับเก็บ แบบ จุดนี้ก็ได้นะครับผม แล้วแต่เราเลือกเลยครับ แต่เดี๋ยวลุงพลจะมาขึงให้ดู ค้อนไม่ต้องก็ได้เนาะ เพราะว่าดินมันนุ่ม ก็ เอามัดตาม ง่ายๆก่อน อ่ะ เดี๋ยวฝั่งหนึ่ง ขึงให้ ครบถ้วนไปเลยดีกว่าเนาะ ทุกคนจะได้ ดูด้วยครับ ลุงพลมัดตามสไตล์ลุงพลนะ <laughs> ไม่ได้มัดเงื่อนอะไร ครับผม อ่ะ นี่ครับ โอเค ก็ ถือมันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกัน ส่วนด้านหลังเนี่ย มันก็จะมี แบบนี้ที่คล้ายๆด้านหน้า แต่มันแค่จะไม่มีลิ้น บังด้านข้างสองอันนะทุกคน เอ่อ จะไปหาเสาเนี่ยมาค้ำเพื่อตั้งให้เหมือนด้านหน้าก็ได้ครับนะครับ เต็นท์เมื่อกางเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ <laughs> ส่วนลุงพลถ้า ไม่นี่ลุงพลก็จะพับเก็บ เนี่ยครับ เดี๋ยวพับเก็บให้ดูนะ เอาแบบพับให้เห็นก่อนละกัน ฟึบ โอเค แม่น้อยมาช่วยละ นี่ครับ นี่เลยครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือด้านหลัง ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็กางง่ายนะครับ ไม่ยากคนเดียวก็กางได้ครับ ตามขั้นตอน ที่ลุงพลรีวิวให้ดูเลยครับ ส่วนในเต็นท์ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ในเต็นท์ก็จะประมาณนี้เลย เต็นท์กว้างอยู่ครับ ก็นอนได้ สบายๆครับ นี่ครับ ในนี้นี่ <laughs> ในนี้จะมีตัวเปิดระบายอากาศอยู่สองจุด นี่ครับ นี่ ส่วนตัวนี้ มันจะมี เปิดแล้วก็ ตัวกัน ยุงด้วยครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวลุงพล ประมาณนี้เลย เนี่ยครับ จะเหมือนกันทั้งประตูหน้าและประตูหลังนะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวแม่ นอนทางนี้นะ ลุงพลสูงร้อยเจ็ดสิบห้าทุกคนนี่ครับ สูงร้อยเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวจะดิ้นให้ดูนี่ ร้อยเจ็ดสิบห้านี่นอนสบายๆเลยครับ ขายังมีพื้นที่เหลือ โอเคเลยครับ ก็สำหรับ ครอบครัว พ่อแม่ลูกสามคน เอาอยู่ครับ และนี่คือ รีวิวกางเต็นท์ Vidalido Instant ไซส์ L
จบลงแล้วครับสำหรับรีวิวกางเต็นท์ Vidalido Instant ไซส์ L เป็นไงบ้างครับกางง่ายคนเดียวก็กางได้ น่าใช้มากครับเต็นท์นี้ลุงพลแนะนำเลยครับ เดี๋ยวไปชมคลิปเก็บเต็นท์กันต่อเลยครับ